โอ้โห เปิดวันศุกร์มานะครับ วันนี้สรุปแล้วตลาดนี่ต่างชาติเข้าแต่เม่าเทขายอาจารย์
<laughs> ก็ผู้ที่มันจะเป็นอย่างนี้นะต่างชาติกับกับไม่ไม่เม่ารายย่อยส่วนใหญ่จะสวนทางแบบนี้นะครับ
เออ ประจำเลยเมื่อวานก็ต่างชาติเทขายเม่ารับ แล้วก็มาบ่นกัน
เออ
<laughs> ขายใส่กู
แต่โดยแต่โดยปกติอ่ะมันถ้าตลาดแดงมักจะเป็นต่างชาติเข้านะ
เออ
แต่รอบนี้แดงทั้งทั้งที่ต่างชาติเข้านะ
เออ
อ่าแต่ว่าถ้าดูในภาพรวมเอเชียพี่นิกวันนี้
<laughs> ครับ
คือแดงแดงทั้งเอเชียเลยนี่
อืม
แล้วก็แดงกันค่อนข้างแรงด้วยนะก็คืออย่างฮ่องกงก็แดง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้เรียกว่า
จีนก็รวมๆ สองเปอร์เซ็นต์ นะแดงอะ
แดงแรงฤทธิ์
แรงๆเลยรอบนี้ครับ
ครับ
มาดูบ้านเรากันครับว่าเป็นยังไงวันนี้ครับพี่นิกนะก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับนะครับมาดูเซตวันนี้ก่อนนะครับอัปเดตเซตวันนี้ปรากฏว่าติดลบไป
อ่ะ กดแชร์กด Subscribe
หกจุดเจ็ดสี่ จุดเองนะครับ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ คือท้ายๆตลาดนี้น่าหวาดเสียวมากพี่นิก
โอ้
ลากลงไปสิบกว่าแล้วอ่ะใช่ไหม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เลยนึกว่าตายแล้ว
มันมาเด้งกลับเอาชั่วโมงสุดท้าย
เออเด้งกลับประมาณน่าจะสิบกว่านาทีสุดท้ายเลยนะ
โอ้โหโหดนะอันเนี้ยโหดนะ
ประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวดู
ดูดูนะอาจารย์
เออเช็ค time frame สิบห้านาทีดูนะครับ
อ่า
เนี่ย time frame สิบห้านาทีเนี้ยเนี่ยเด้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยช่วงนี้เลยไล่กลับมา
นี่ไง ครับ
ลงไปลึกสุดนู่นเลยถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จุดอะ volume วันนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย กว่าล้านครับสำหรับเซ็ตครับ
มันเล่นเอาใจหายเหมือนกัน
งั้นถ้าอารมณ์นี้มาก็ต้องบอกว่าต้องบอกส่งส่งอย่าง bad นะส่งไม่ค่อยดีเซ็ตช่วงนี้
เออเออครับ
หลุดตัวนี้เป็นการหลุดคือสร้าง low มาเรื่อยๆนะชุดนี้
อือฮึ
ขึ้นย่อยชุดนี้ high เป็นเป็น lower high แล้วเป็น lower low ด้วยแนวรับถัดถัดไปมองตรงนี้เลยครับประมาณโซนแถวสัก
นะ
หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า จุดตรงนี้ครับแนวรับถัดไปนะแนวต้านก็ใกล้ๆอ่ะมองตรงนี้ใกล้ๆก่อนนะไม่ไกลอ่ะตรงฐานของตรงนี้นะครับที่แนวแนวรับเดิมที่เปลี่ยนเป็นแนวต้านประมาณสัก
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง จุดประมาณครับ
อือฮึ
เซ็ตครับ
ครับ
อ่ะมาดูหุ้นตัวที่ติดตามสนใจกันนะครับ
อ่ะ
ตัวไหนบ้างครับพี่นิก
ตัวที่นักเรียนหุ้นเราส่งมานะครับ ตัวแรกเลยครับ มาแรงมากกลุ่มนี้ ttb ครับ
กลุ่มแบงค์ครับ ttb นะ ttb
ยกเว้น K K-Bank กับ
คือ
เอส ซี บี หน่อย
เออนะครับคือ K-Bank กับ เอส ซี บี ก็ไม่แรงด้วย <laughs> โดนสตาร์คเล่น
<laughs> ก็โดนสตาร์คเล่นงานไป
แต่กรุงไทยก็นำแรงมาก่อนนะนี่ ttb ฟังดูของ ttb เป็นไงครับ ttb สวยมากนะครับ
อืม
คือภาพรวมจริงๆก็ ttb เขาก็เป็นขาขึ้นมานานนะมันหลุดช่วงแพ้ panic กันทั่วๆไปตรงเนี้ย
อ่าช่วง ช่วงแบงค์รัน
เออแล้วก็ลงมาตรงนี้เนี่ยมาเจอ อี เอ็ม เอ สองร้อยก็ไม่ยอมหลุดเด้งกลับแล้วกลับตัวเลยภาพนี้เป็นการกลับตัวเลยนะครับสร้าง
อืม
base กลับตัวแล้วก็ย่อเป็น higher low ด้วยนะครับย่อ higher low แล้วก็วันนี้เบรกได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งถ้าดูภาพเนี่ยก็จะเห็นชัดว่ามีการทำ double bottom สองวันนี้ double bottom อีกสองวันจากนั้นก็ดิกเลยนะครับตัวนี้ก็ ผ่าน อี เอ็ม เอ ทุกเส้นยังอยู่ในกราฟขาขึ้นอยู่เลยแนวโน้มเป็นขาขึ้นเต็มร้อยเลยตัวนี้ครับ
อืม ครับ
stop loss ถูกเลื่อนครับก็มาอยู่ที่โซนตรงนี้ stop loss ประมาณแถวๆ หนึ่งจุดสามแปด
อ่า
บาทซึ่งเป็น stop loss แถวๆ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อย่างนี้
อ่าครับ
แล้วปิดแบบเต็มแท่งพร้อม volume แบบนี้มีสิทธิ์ไปต่อเลย
สวยงามมาก
แต่ถามว่า ตอนนี้ หนึ่งจุดสี่เก้า ถ้า stop loss หนึ่งจุดแถวๆสัก หนึ่งจุดสามเก้า เนี่ยไหวกันไหม
อือฮึ
stop loss อาจจะอาจจะรอย่อนี้ก่อนก็ได้เพราะโดยปกติเนี่ย หุ้นกลุ่มนี้นะกลุ่มใหญ่ๆในขาใหญ่พวกนี้เขาเขา เขาจะไม่ไม่ไปพรวดแบบแบบชนิดไปทีเดียววันนานนานนานที่เห็นแบบนี้ ไม่ค่อยเจอแบบนี้
อืม
แต่รอบนี้จะมาดูว่าจะทำ pattern ไหนแต่ผมว่าถ้าย่อลงมานะแต่แถว หนึ่งจุดสี่หก ไม่หลุดแล้วเริ่มเด้งจังหวะนั้นก็สวยนะเข้านะ
โอ้น่าเข้ามาก
เออเขาอาจจะไม่ย่อลึกนะครับสำหรับ ttb
ครับ
ไปดูว่า แนวต้านอยู่ไหนต้องไปดู time frame week นะครับ อ่านะครับ time frame week เขียวนะครับแนวต้านก็ โซนประมาณนี้ครับ แต่ถ้าสัก หนึ่งจุดหกศูนย์ ครับ low high ตรงนี้ครับ หนึ่งจุดหกศูนย์
ครับ
ในอดีตครับ กับแนวต้าน ttb สวยครับสวยมีสิทธิ์ไปต่อแต่ว่าถ้าดีก็รอย่อก่อนก็ดีนะ
อืม
เพราะว่ามาค่อนข้าง
มาไกลแล้ว
คือ stop loss ก็อาจจะไกลสักนิดหนึ่งตอนนี้นะอ่ะตัวต่อมาครับ
ต่อต่อมาครับกันคุณครับ
กันกุลกันกุลนะครับ อ่ะกันกุลนี่เป็นหุ้นที่พักตัวลงลึกมายาวนานจากสารพัดข่าวร้ายนะ
ครับ
โดนมองตั้งแต่กัญชงกัญชานะ มาไล่จนยันไอ้ที่ดินที่ไหนที่ปากช่องที่อะไรใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
เออมาโดนเรื่องเรื่องโฉนดที่ดินตรงนั้นเข้าไปก็ร่วงยาวมาเลยที่พอพักลึกลงมาจังหวะการพักโซนนี้ของเขาเนี่ย เป็นการพักแบบมี divergence อะ แล้วเริ่มมี volume เห็นไหมจุดนี้มี volume เก็บของหนาขึ้น
อืม
เริ่มมีคนมองว่าไอ้ไอ้ที่ดินที่ปากช่องต่อยกระทบจริงโฉนดถูกเพิกถอนจริงก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของ ยอดรายได้เขานะในโรงไฟฟ้าตรงนั้น
ใช่ครับ
ด้วยเหตุนี้มันเลยมีการเก็บของจนถ้ามีการกลับตัวในขึ้นย่อยชุดนี้ขึ้นไป test อี เอ็ม เอ ห้าสิบอยู่ สองสาม วันนะ ทำทรง tweezer top เนี่ยแล้วไม่ผ่านแต่พักลงมาพักเป็น high low พักลงมาเลี้ยงเลี้ยงไปแถว อี เอ็ม เอ สิบอ่ะ เนี่ยว่าล่าสุดเนี่ยเริ่มมีการแอบแอบยกย่องขึ้นมาบวกกับมี volume เข้ามาแล้วแบบนี้มีโอกาสไปต่อฟินิกแบบนี้ stop loss
อืม
ใช้ stop loss ตรงนี้ได้เลยเลื่อนตาม Dow Theory มาเลยไปที่ สี่จุดแปดสอง ใกล้มากไม่ลึกเลย สี่จุดแปดสอง นะ
ครับ
น่าสนใจเดี๋ยวน่าวางแผนเทรดได้เป็นต้นเทรน อ่าอาร์คุ้มครับถือกลางถือยาวโอเคต้านระยะใกล้ก่อนเอาต้านใกล้ๆก่อนนะต้านใกล้ๆก็อยู่ตรงแถว สี่จุดสองสอง ซึ่งเป็นต้านที่ทำตรงเนี้ย
อือฮึ
ชุดนี้ก่อน สี่จุดสองสอง ซึ่ง มีโอกาสที่จะผ่านได้นะครับขึ้นไป test ต้านถัดไปคือโซนประมาณแถวๆสัก สี่จุดหกแปด ได้ในอนาคตสำหรับ กันกุลครับทรงสวยน่าเก็บถือกลางถือยาวได้ตัวนี้ครับ
ครับ
เห็นว่าประมูลไฟฟงไฟฟ้ามาได้หลายเมกเหมือนกันนะ
เค บี เอส ครับ
เค บี เอส นะครับ เค บี เอส นะครับอ่ะวันนี้รู้สึกว่าสนใจหลากหลายกลุ่มดีนะ
อ่ามาเยอะอยู่
อ๋อก็น่าสนอยู่นะ เค บี เอส นะ <laughs> ชุดเข้ามาสวยทีเดียว
สวยจริง
มาน้ำตาลมั้งน้ำตาล คือ volume เนี่ยหนาสะสมมาตรงนี้เลยพี่
ตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบสองไปสองพันยี่สิบสอง
เออ ทำมาตั้งแต่เริ่มเข้าตั้งแต่ปลายนี้มาเลยนะ แล้วก็อยู่ในทรงขาขึ้นตลอดมา คือภาพขาขึ้นคือ time frame day เขาอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย อยู่ไกลด้วยนะ แล้วก็อยู่เหนือ อี เอ็ม เอ สิบ เกือบตลอดด้วยนะ ช่วง panic มีหล่นลงมาใต้ใต้ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า หน่อยแล้วก็ดึงกลับได้สำเร็จอีกชุดนี้เนี่ย ย่อตัวลงมาแตะแย่ขาเหมือนเตะน้ำเย็นอ่ะโดน อี เอ็ม เอ สิบ ปั๊บเด้งกลับเลย
อืม
แล้วก็ไต่เหนือ อี เอ็ม เอ สิบ แบบลอยเหนือ อี เอ็ม เอ สิบ ตลอดมานี่คาดว่าเหลือเหนือ อี เอ็ม เอ ห้า ด้วยตอนนี้มันแตะปั๊บเด้งเลย เด้งสวยแล้วขึ้นไปจ่อต้านแบบนี้volume peak แบบนี้ น่าจับตามองว่าวันจันทร์มีสิทธิ์เปิดกระโดดก็ได้นะ ถ้าแบบนี้นะครับ
อืม
อ่าแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าถ้าสวยนะ คือดู stop loss ก่อนเลยดาวเทียมที่ stop loss ถูกเลื่อนมาแล้วครับ อยู่ที่ หกจุดสามศูนย์ ตรงนี้ครับพี่
ครับ
หกจุดสามศูนย์ ตอนนี้ หกจุดแปดห้า ก็ ห้าสิบกว่าสตังค์ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกว่าวันจันทร์ถ้าเปิดกระโดดไม่ไกลก็น่าสนนะ
อืม น่าเก็บ
มา stop loss stop loss ไม่ลึกตัวนี้ครับ ส่วนต้านถัดไปนะครับ ตอนนี้เขาจ่อต้านอยู่แล้วนะ ไปดูต้านถัดไปจะทำเป็น week แล้วกันครับ week ไม่เจอขอดูมันครับ อ่านี่ครับมัน
อ่า
มันจะอยู่ประมาณแต่แล้วสักแปดบาท ตรงนี้แปดบาทส่วนลูกไอตรงนี้ครับ ของ เค บี เอส ครับ ระยะยาวมีสิทธิ์ขึ้นแรงนะ week week ดู week สิ week มี divergence ไหม time frame week ไม่มีเป็นปกตินะครับแต่ว่ามันชัดเจน
เป็นปกติ
มันชัดเจนมี divergence เพราะฉะนั้นโอกาสไปต่อมีสูง time frame week ก็สวยนะ time frame day ก็สวยอยู่จ่อต้านแบบนี้ครับ มีสิทธิ์ไปต่อถ้า เค บี เอส ได้ แล้วก็ stop loss ก็ไม่ลึกอะไรมากมาย น่าสนใจตัวนี้ครับ
ครับ